สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ออกจากบ้านมานะคะ หลังจากที่ไม่ได้ออกจากบ้านมาแบบนานมากเลยนะคะ วันนี้ก็มีนัดไปทำฟันนะคะ ก็เลยไปเปลี่ยนสียางมานะคะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นการจัดฟันรอบที่2นะคะ ก็คือรอบแรกนะคะ จัดตอนอยู่ปี1นะคะ แล้วก็พอเรียนจบมาเขาให้รีเทนเนอร์มาใส่ใช่ไหมแต่เราอะไม่ยอมใส่เราใส่อยู่แค่ประมาณเดือนหนึ่ง2เดือนเอง มันก็เลยทำให้ฟันเราอะมันเริ่มที่จะเหยินมากขึ้นนะคะ ก็เลย ครั้งนี้นะคะ ก็เลยไปปรึกษาหมอจัดฟันนะคะ เขาก็เลยแนะนำว่าเป็นจัดฟันใหม่ แล้วก็เขาจะกอฟันเราด้วยนะคะ ก็คือจะกอฟันหน้าข้างบนนะคะ เพราะว่าฟันเรามันใหญ่นะคะ เขาก็จะช่วยกอ แล้วก็มันจะช่วยให้เราอะ จัดฟันเข้าไปได้มากขึ้น ฟันมันจะได้ไม่เหยินนะคะ อันนี้ก็แบบไปเปลี่ยนสียางมา รอบนี้ก็เป็นเดือนที่3แล้วนะคะ รอบนี้เป็นเดือนที่3แล้วที่ไปเปลี่ยนสียางมานะคะ ก็จัดมาได้3เดือนแล้วนะคะ หมอเขาบอกว่าต้องแบบ ทำให้ฟันมันห่างก่อนเพื่อจัดระเบียบฟันใหม่ อันนี้ก็คือแบบเขาจัด เพื่อที่จะขยายฟันเราอะให้มันห่างกัน พอฟันเราห่างกันปุ๊บ เขาอะก็จะมากอฟันเราให้มันเล็กลง จากนั้นก็จะ ดึงฟันเราอะให้มันเข้าที่ อันนี้นะคะก็เลยถือโอกาสออกมาข้างนอกนะคะ มาแบบซื้อของเข้าบ้านนะคะ พวกอาหารสดนะคะ แล้วก็ อันนี้กำลังแวะร้านกาแฟอยู่ <laughs> อยากกินกาแฟมากนะคะ เดี๋ยวไปกินกาแฟกันก่อนนะคะ เมื่อกี้ขับไปนะคะ อยู่ดีๆฝนตกนะคะ ตกหนักมากนะคะ คาเฟ่ที่เรา plan ไว้ก็เลยยกเลิกนะคะ ตกลงไม่ไปคาเฟ่แล้วนะคะ เราจะตรงดิ่งเข้าบิ๊กซีแทนนะคะ บิ๊กซีอยู่ทางซ้ายมือตรงนี้เองนะคะ แล้วก็เข้าไปบิ๊กซีแล้วก็อาจจะกลับบ้านเลยนะคะ วันนี้ก็ fail เลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นดีเสมอนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในบิ๊กซีแล้วนะคะกำลังเลือกซื้ออาหารสดอยู่นะคะ เพราะว่าอาหารสดอะสั่งออนไลน์ไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยมาที่โซนอาหารสดก็แบบ ของก็มีเยอะอยู่นะคะ ซื้อ ไข่ซื้อหมูซื้อไก่นะคะ หลักๆเลยก็จะซื้อแบบ อาหารสด ที่ เอาไปทำกินเองอะค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนแบบอาหารแช่แข็งนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบ ซื้อตุนไปด้วย ซื้อไข่ไก่ด้วยนะคะ แต่ว่าไข่ไก่เขาก็จำกัดปริมาณแล้วนะคะ เขาบอกว่าครอบครัวหนึ่งไม่เกิน 3 แพ็คนะคะ นี่ นะคะ หลบเข้ามาในห้างแล้วนะคะ ก็ใส่แมส2ชั้นเลยนะคะ อันนี้คือ ชั้นที่1 อันนี้คือชั้นที่2นะคะ ก็แบบ ใส่ป้องกันไว้เลย นี่ตอนนี้ก็เดินแบบ ซื้อพวกอาหารสดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะซื้อพวกแบบ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็พวก ซอสนะคะ แบบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็มีสั่งออนไลน์ไปบ้างแล้วนะคะ สั่งของพิมรี่พายไป น้ำจิ้มสุกี้ อันนี้เราก็จะมาซื้อ ซอสมะเขือเทศ นี่เปียกหมดเลยนะคะ รถเข็นเรา ไม่ได้ออกบ้านมาแบบเดือนกว่าแล้วอะค่ะ อันนี้คนก็จะแบบไม่ค่อยมีเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ ตอนนี้มันเป็นเวลาทำงานของคนส่วนใหญ่นะคะ แต่เราเป็นคนส่วนน้อยนะคะ ก็ ถือว่า เป็นโอกาสดีของเรานะคะ ที่ออกมาช่วง ที่คนอื่นเขาทำงานกันอยู่ มันก็แบบทำให้คนไม่น้อย มันก็ลดการแออัดของคนได้นะคะ อันนี้ที่บ้านสั่งมานะคะ ให้ซื้อเป็น ซอสหอยนางรม กำลังหาอยู่ มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าบอกที่บ้านว่าไม่ต้องมานะคะ เพราะว่าเราก็เป็นห่วงเขาด้วย แล้วก็แบบ ออกมาคนเดียวดีกว่า
คิดถึง
ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่โซนน้ำดื่มนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำดื่มด้วยสัก2แพ็คนะคะ แล้วก็มีชั้นวางของ เยอะอยู่ นี่ค่ะน้ำดื่ม อันนี้พยายามถ่ายโซนที่ไม่ค่อยมีคนนะคะ แต่ว่าหลักๆมันก็ไม่ค่อยมีคนอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบ ขายอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านนะคะ แต่ว่าไอ้พวกนี้เราสามารถสั่งออนไลน์ได้ เราก็ไม่เอาส่วนมากเลยหลักๆเลย คือเราอะเน้นเป็นอาหารสดมากกว่า แล้วก็เป็นน้ำดื่มนะคะ มาครั้งนี้ก็คือแบบ เน้นพวกนี้มากกว่า นอกนั้นก็ค่อยสั่งออนไลน์เอานะคะ สั่งออนไลน์คือแบบเขามาส่งให้เราถึงบ้านเลยอะ มันสะดวกกว่าที่เราจะมาแบบเดินซื้อเองนะคะ อันนี้ก็แบบ เดินดูของเฉยๆนะคะ เผื่อเราอยากได้อะไรก็ค่อยสั่งออนไลน์ทีเดียวเลย
บิ๊กซีสาขาราชดำริพัทยา1พัทยา2
เดินกันหลายโซนมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนแบบน้ำยาล้างจาน แล้วก็เป็นแบบ น้ำยาซักผ้านะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วก็มีแบบพวกอะไรอะ สเปรย์ดับกลิ่นไบก้อน อันนี้ว่าจะซื้ออยู่พอดีเลย เพราะว่า เอาไปกำจัดแมลงสาบช่วงนี้อยู่บ้านแล้ว เจอแมลงสาบด้วยอะ เราก็เลยจิตตก ของเยอะมากเลยนะคะ ไม่ได้เดินห้างมาแบบเดือนกว่าแล้วอะ ก่อนหน้านี้ก็สั่งออนไลน์ แล้วก็มีแบบไปตลาดสดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ครั้งที่แล้วที่มาเปลี่ยนยางก็ ไม่ได้แวะไหนนะคะ ไม่ได้แวะห้าง แต่ครั้งเนี้ย มันเปลี่ยนยางแล้วอะ เรารู้สึกว่าเราอยากแวะเหมือนกับว่าเราอะ ไม่ได้ออกไปไหนมานานมากเลยอะครั้งนี้ก็เลยโอเคแวะแล้วกัน แต่ว่าเสียดายมากเลยนะคะ ไม่ได้ไปคาเฟ่นะคะว่าเพราะว่าฝนตก กลับแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วนะคะ เราก็ทำการถอดแมสได้แล้วนะคะ ก็แบบ ไม่ได้ออกจากบ้านมานานมากจริงๆนะคะ ครั้งนี้ก็แบบว่า เราก็ออกมาซื้อของนะแบบได้ซื้อของได้ทำอะไรที่แบบ แต่มันก็ยังไม่ปกติ 100% นั่นแหละ มันก็ต้องแบบ ต้องปรับตัว มันเป็นแบบยุค new normal เนอะแบบเนี้ย แล้วก็ทำให้รู้ว่าแบบเราก็ปรับตัวมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแบบก่อนหน้านี้เราไม่ออกมาซื้อของใช่ไหมเราก็ใช้หลักการแบบซื้อของออนไลน์อะซื้อของออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นแบบ อะไรน้ำมัน อะไรเป็ดโปแล้วก็ซื้อออนไลน์ยาสระผมแชมพูครีมนวด น้ำดื่มข้าวสารทุกอย่างเราสั่งออนไลน์หมดเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ มาข้างนอกก็รู้สึกว่าแบบทำให้สมองเราปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าอยู่แต่บ้านมาเดือนกว่าแล้วอะมันก็แบบ พอออกมาเจอแบบคนเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ โอเคอะแบบ สมองปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ไปเปลี่ยนสีฟันมาด้วย <chuckles> เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ลืมพกลิปสติกมาพอถอดแมสแล้วหน้ามันก็เลยแบบซีดเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะมาสอนอะไรเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามช่องกันเอาไว้นะคะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวขับรถกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย